ในบ้านของเรามักจะแบ่งพื้นที่เป็นห้องต่างๆ เพื่อจะได้จัดพื้นที่ได้สะดวก แล้วห้องเหล่านี้ภาษาญี่ปุ่นว่ายังไงบ้างลองมาดูกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ต่างๆที่เกี่ยวกับในบ้านครับ แล้วมาดูกันว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาแบ่งห้องให้เช่ากันยังไงด้วย เริ่มจากคำแรก อิเยะ อิเยะแปลว่าบ้าน ใช้พูดถึงบ้านทั่วๆไปเลยครับ แต่ว่าเวลาพูดกับคนอื่นแบบสุภาพสุภาพเนี่ย ก็อาจจะต้องเปลี่ยนไปใช้คำอื่น แล้วก็แบ่งความหมายซะหน่อย โดยจะแบ่งเป็นบ้านของฉัน บ้านของผม แล้วก็บ้านของคุณเป็นหลักครับ คำว่าบ้านของฉันเนี่ยจะใช้คำว่าจิตักกุ จิตักกุ หรืออุจิ อุจิ แปลว่าบ้านของผมหรือบ้านของฉัน ใช้เวลาสนทนากับคู่สนทนาครับ แต่ถ้าเป็นบ้านของคุณก็จะใช้คำว่าโอตากุ โอตากุ หรือโออุจิ โออุจิ แปลว่าบ้านของคุณ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ คำว่าโอตากุเนี่ยเป็นคำว่าโอตาคุแบบเดียวกับคนที่คลั่งไคล้การ์ตูนต่างๆหรือเปล่า ก็จริงๆก็มาจากคำนี้นี่แหละครับ ต่อไปห้องต่างๆเนี่ยเขาจะเรียกว่าเฮยะ เฮยะ หมายถึงห้องทั่วๆไป แต่ว่าไม่ได้ระบุชัดเจนลงไปว่าเป็นห้องอะไรครับ ต่อไปเราจะเรียนรู้ศัพท์เกี่ยวกับห้องต่างๆครับ เริ่มจากห้องนอน ชินชิจึ ชินชิจึ หรือทับศัพท์ว่า เบดโดรูมุ เบดโดรูมุ ห้องนอน อิมะ อิมะ หรือ ลิบิงกรูมุ ลิบิงกรูมุ ห้องนั่งเล่น ต่อไปเป็นห้องครัว ไดโดโกโร ไดโดโกโร หรือทับศัพท์ไปเลยว่า คิจจิง คิจจิง ห้องครัว ต่อไปเป็นห้องรับประทานอาหาร ไดนิ่งกรูมุ ไดนิ่งกรูมุ ห้องรับประทานอาหาร แล้วถ้าบ้านไหนที่มีเงินนิดนึง <laughs> เขาก็จะมีที่จอดรถครับ แต่ว่าหาไม่ค่อยได้ในโตเกียวเท่าไหร่ คือมีน้อยแหละ แล้วก็ถึงขั้นต้องมีให้เช่าที่จอดรถกันเลย ถ้าใครที่มีที่จอดรถแล้วไม่ได้ใช้ ที่จอดรถภาษาญี่ปุ่นว่า ชาโกะ ชาโกะ อ๋อ แล้วลืมบอกไปว่าที่จอดรถที่ญี่ปุ่นเนี่ยแคบมาก แคบแบบว่าแค่เอารถเข้าไปได้แล้วก็ต้องหุบหน้าต่างก่อนเอารถเข้าด้วยบางที่ แล้วเวลาเราจะนอนเนี่ยเราก็มักจะอาบน้ำกันก่อนใช่ไหมเราก็จะไปใช้ห้องอาบน้ำเขาเรียกว่าโอฟุโรโอฟุโรหรือ บาซึรูมุ บาซึรูมุ ห้องอาบน้ำที่เรียกว่าเป็นห้องอาบน้ำเนี่ยเพราะว่าบางที่เขาจะแยกกับห้องน้ำครับ ซึ่งก็ใช้คำปกติเลยก็คือโทอิเระ โทอิเระห้องน้ำ แล้วก็บางบ้านเนี่ยเขาก็จะมีที่นอกบ้านเหลือเขาก็จะเอามาทำเป็นสวน ก็คือนิวะ นิวะ สวน แล้วบางห้องไม่มีสวนก็จริงแต่ว่ามีระเบียงก็เอามาทำเป็นสวนได้คำว่าระเบียงภาษาญี่ปุ่นว่าเบรันดะ เบรันดะ เอาละเรารู้จักศัพท์ต่างๆเกี่ยวกับห้องแล้วก็ส่วนประกอบของบ้านแล้วโดยหลักๆไปแล้วทีนี้จะมาพูดถึงบ้านเช่าในโตเกียวกันสักนิดหนึ่งครับ สำหรับคนที่อยู่คนเดียวแล้วก็อยู่ในโตเกียวรายได้ก็ไม่มากแต่ว่าอยู่ในเมืองที่ค่าครองชีพแสนแพงอย่างโตเกียวเนี่ย แล้วต้องหาบ้านเช่าเนี่ย เอาจริงๆเนี่ยพูดว่าบ้านเช่าเนี่ยอาจจะใหญ่ไปหน่อย <laughs> จริงๆก็อาจจะเป็นแค่ห้องของอพาร์ตเมนต์หรืออปาโตะ อปาโตะหรืออาจจะเป็นในแมนชั่น มังชง มังชง แต่ว่าทำไมที่นี่เขาใช้คำว่าอพาร์ตเมนต์กับแมนชั่นแยกกันผมก็ลองหาข้อมูลมาแล้ว ก็จากประสบการณ์ด้วยเขาก็บอกเอาไว้ว่า มังชงเนี่ยจะหมายถึง อาคารที่โครงสร้างหลักเนี่ยเป็นโครงเหล็กเอยคอนกรีตเสริมแรงเอยหรือว่าคอนกรีตเสริมเหล็ก แล้วก็มักจะมีหลายๆชั้นสัก สี่ห้า ชั้นขึ้นไป แล้วก็ด้วยความที่โครงสร้างเขาแข็งแรงเนี่ยเขาก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเยอะนิดนึงอย่างเช่นประตูออโต้ล็อกที่แบบ ถ้าเป็นคนนอกเอยอะไรก็จะเข้าไปไม่ได้แล้วก็บางที่ก็อาจจะมีลิฟต์ด้วยถ้าเป็นที่ที่ค่อนข้างใหม่หน่อย ส่วนคำว่าอปาโตะที่มาจากอพาร์ตเมนต์เนี่ย เขาบอกว่ามักจะเป็นอาคารที่มีแค่ไม่กี่ชั้นคือ สองถึงสาม ชั้น มีโครงสร้างเป็นไม้หรือไม่ก็เสริมโครงเหล็กเบาเอาครับ อย่างบ้านหรือห้องที่ผมอยู่ตอนนี้เนี่ยก็เป็นอปาโตะครับแล้วก็เป็น โครงไม้เสริมเหล็กเบาๆนิดนึงเอาไว้กันแผ่นดินไหวเนี่ยหน่อยๆแล้วที่แตกต่างกันโดยชัดเจนเลยคืออพาร์ตเมนต์นะครับ เวลาเปิดประตูห้องออกมาปุ๊บก็จะเป็นถนนเลย <laughs> คือไม่มีอะไรมาเป็นแบบ เป็นหน้าบ้านแบบประตูใหญ่ๆแบบที่ประเทศไทยครับ แล้ว ห้องที่มีให้เช่าเนี่ยเขาก็เวลาเราไป ที่ นายหน้าจัดหาบ้านเนี่ย เขาก็จะระบุเป็นรหัสต่างๆครับ โดยมีตัวเลขหนึ่งตัวแล้วก็ตัวอักษรต่างๆ โดยจะมีตัวเลขอยู่ข้างหน้าสุดที่บอกถึงจำนวนห้องนอน แล้วก็ตามด้วยตัวอักษรประมาณ หนึ่งถึงสาม ตัวครับ แล้วแต่ว่าประกอบไปด้วยห้องอะไรบ้าง ซึ่งตัวอักษรเหล่านี้เนี่ยจะมีอยู่สามตัวหลักๆด้วยกันคือ L D แล้วก็ K ครับ คำว่า L เนี่ยก็หมายถึง living room ก็คือห้องนั่งเล่นนั่นเอง ส่วน D ก็คือ dining room หรือห้องรับประทานอาหาร แล้วก็ตัว K เนี่ยก็คือ kitchen หรือห้องครัวนั่นเองครับ นอกจากสามตัวอักษรนี้แล้วก็อาจจะมีอีกแบบหนึ่งไปเลย เขาก็อาจจะเป็นบอกว่าเป็น วัน อาร์ นะ วัน อาร์ ก็คือ one room หรือว่าห้อง one studio ห้อง studio แบบที่ไทยครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าห้องที่เป็น วัน เค ก็คือห้องเช่าที่มีหนึ่งห้องนอน แล้วก็หนึ่งห้องครัว อย่างห้องผมก็เป็น วัน เค นะครับ เพราะว่ามี partition แยกระหว่างห้องนอนกับห้องครัวให้นิดนึง ต่อไปถ้าเป็น หนึ่ง ดี เค ก็คือห้องเช่าที่มีหนึ่งห้องนอน ห้องรับประทานอาหาร แล้วก็ห้องครัว ถ้าครบเครื่องกว่านี้หน่อยก็จะเป็น หนึ่ง แอล ดี เค ก็คือห้องเช่าที่มีหนึ่งห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องรับประทานอาหาร แล้วก็ห้องครัวครับ แต่ว่าผมไม่เคยเห็นแบบ หนึ่ง แอล เค สอง แอล เค คือไม่มีอะไรที่มันเป็น แอล เค โดยไม่มี D มาเกี่ยวข้องครับ นี่ก็เป็นเงื่อนไขเบื้องต้นพื้นฐานสุดๆเลยในการเลือกลักษณะห้องเช่าที่ญี่ปุ่นครับ ถ้าห้องนั้นเนี่ยมีเงื่อนไขอื่นๆที่เพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้น อย่างเช่น auto lock เอยที่บอกไปแล้วก็มีลิฟต์ใช่ไหม หรือว่าอาจจะมีห้องน้ำแยก คือห้องน้ำกับห้องส้วมแยกกัน หรือไม่ก็มีมีระเบียงก็อัพราคาขึ้นได้เหมือนกันครับ เรียกได้ว่าค่าเช่าเนี่ยก็จะยิ่งแพงขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วเวลาย้ายบ้านแต่ละทีเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะมากครับ เรียกว่าย้ายทีหนึ่งเนี่ยจนไปเลย ไว้มีโอกาสจะเอามาเล่าให้ฟังวันหลังนะครับ ว่าเรื่องย้ายบ้านเนี่ยมันยุ่งยากขนาดไหน เอาล่ะ วันนี้ได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับห้องต่างๆในบ้านไปแล้ว มีคำว่าอะไรบ้างลองมาทวนกันครับ เย เย บ้าน จิตักกุ จิตักกุ หรือ อุจิ อุจิ บ้านของผม บ้านของฉัน โอตักกุ โอตักกุ โออุจิ โออุจิ บ้านของคุณ เฮยะ เฮยะ ห้อง ชินจิสึ ชินจิสึ หรือทับศัพท์ว่า เบดรูมุ เบดรูมุ ห้องนอน อิมะ อิมะ หรือทับศัพท์ว่า ลิบิงกรูมุ ลิบิงกรูมุ ห้องนั่งเล่น ไดโดโกโร ไดโดโกโร หรือทับศัพท์ว่า คิจิง คิจิง ห้องครัว ไดนิ่งรูมุ ไดนิ่งรูมุ ห้องรับประทานอาหาร ชาโกะ ชาโกะ ที่จอดรถ โอฟุโร โอฟุโร หรือทับศัพท์ว่า บาสรูมุ บาสรูมุ ห้องอาบน้ำ นิวะ นิวะ สวน เบรันดะ เบรันดะ ระเบียง มังชง มังชง แมนชั่น อปาโตะ อปาโตะ อพาร์ตเมนต์ ถ้าคุณติดตามรายการ Hi Japanese มาตั้งแต่ episode ที่หนึ่ง คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด หนึ่งพันห้าสิบสาม คำและสำนวนครับ ติดตามคำศัพท์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายเลยนะครับ แล้วอย่าลืมติดตามรายการ Hi Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวัน ได้ทาง Facebook Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการ Hi Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนมาตาไอมาโช สวัสดีครับ